สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับผม วันนี้จะมานำเสนอนะครับ Land Rover นะครับ Land Rover Series กระบะช่วงยาวนะครับ ซีรีส์สองนะครับ อันนี้ลอกสีไว้นะครับ เครื่องเป็นเครื่อง Isuzu นะครับ สองจุดสาม ลิตรนะครับ เกียร์เดิมครับ แลนนะฮะ โฟร์วิลยังใช้งานได้อยู่นะครับ ตัวถังเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็มีบางจุดนะครับที่ซ่อมไว้บ้างเหมือนกันนะฮะ ช่วงยาวนะครับ เป็นหลังคา ผ้าใบนะครับ หลังคาซอฟต์ท็อป หลังคาอ่อนนะครับ ภายในนะครับ มีเบาะนะฮะ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ เดิม พวงมาลัย เกียร์ ชุดเกียร์เดิมนะครับ เรือนไมล์เดิมครับ แต่ว่าใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างก็ติดเพิ่มนะครับ ที่ใช้งานได้เป็นตัวใหม่นะครับ ข้างล่างเดี๋ยวมาดูเครื่องนะครับ ขออนุญาตวางแป๊บนึงครับ นี่ครับ เครื่อง Isuzu นะครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ ไฟหน้า ไฟหลัก ไฟเลี้ยว เดี๋ยวลองมาสตาร์ทเครื่องกันนะครับ อาจจะต้องเผาหัวนิดหน่อยนะครับ เปิดทิ้งไว้ ประมาณสิบวินะครับ ก็สตาร์ท เออติดแล้วครับ คันนี้นะครับมีหลังคาผ้าใบนะครับของ Defender ให้ด้วยนะครับ สามารถนำไปใส่ได้เลยครับ เป็น soft top หรือจะเปิดหลังคาขับแบบเท่ๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ภาษีเต็มนะครับ หกห้า นะครับ โอนได้ครับ โอนขนส่งได้ตามกฎหมายนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามารถดูรถได้ที่อำเภอวังน้อยนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เบอร์โทรติดต่อครับ ศูนย์แปดแปด ครับ สองแปดศูนย์ แปดหกสี่ห้า ครับผม ก็ Sirawit Channel ขอฝากไว้ด้วยนะครับ จะนำรถมารีวิวแล้วก็อัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ ก็คันนี้เป็นเป็นซีรีส์สองนะครับ ไฟในนะครับ ครับผม Sirawit Channel ครับผม สวัสดีครับ